When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow.
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนที่สองนะเกี่ยวกับเรื่องความน่าจะเป็น นะ หนังสือเรียนของเราก็มีนะลองเปิดดูไปด้วยก็ได้ นะ เรื่องความน่าจะเป็นนี่มันก็เป็น เรื่องที่เราเคยทราบมาแล้วว่า ไอ้คำว่าไอ้ความน่าจะเป็นนั้นมันหมายถึงอะไร นะ คำว่าความน่าจะเป็นหรือโอกาสเนี่ยมันนั่นมีความหมายคล้ายๆกัน คือเช่นเราพูดว่า วันนี้นะ โอกาสที่ฝนจะตกนะ หรือความน่าจะเป็นที่ฝนจะตกมีมากน้อยเพียงใด เห็นไหมครับ หรือว่า โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้น มันมีมากหรือน้อยเพียงใด หรือความน่าจะเป็นที่จะเกิด พายุ เกิดการ จลาจลอะไรพวกนี้นะ คือเหตุการณ์ต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้น นะ หรือไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีมากน้อยเพียงใด อันนี้เราเรียกว่าเป็นเรื่องความน่าจะเป็น ในระดับชั้นม สาม นี่เราก็จะมีเนื้อหาของมัน นะเกี่ยวกับเรื่อง วิธีการคำนวณหาความน่าจะเป็น นะครับ ทีนี้การคำนวณหาความน่าจะเป็นนี่มันก็ มีปัจจัยนะที่สำคัญอยู่นะประกอบกัน นะที่นำมา คิด มาคำนวณหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่างๆนั้นมันก็มีอยู่เรื่อง นะ การทดลองสุ่ม เหตุการณ์ นะปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space นะ แล้วก็สูตรต่างๆในการคำนวณหาความน่าจะเป็น สิ่งต่างๆที่ดังกล่าวนี้นะมันก็จะรวม อยู่กับ เรื่องความน่าจะเป็นนี้ซึ่งนักเรียนจะต้องทราบนะครับ ว่าการทดลองสุ่มคืออะไรเหตุการณ์คืออะไร ความหมายของความน่าจะเป็นเนี่ย นะครับว่าเหตุการณ์นั้นมันหมายถึงอะไร นะ Sample space หรือปริภูมิตัวอย่างมันหมายถึงอะไร แล้วก็สูตรที่เราใช้การคำนวณหาความน่าจะเป็นนั้น นะ มันมีว่าอย่างไร นะครับ ที่เรามัก คุ้นเคยหรือเคยได้ยินบ่อยๆนะ อ้าวในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเรามักจะได้ยินประโยคเหล่านี้ นะอ่านไป นะใครไม่มีหนังสือก็มาดูในสไลด์ อันนี้ไม่ต้องจดก็ได้นะอ่านไปให้เข้าใจ นะ เช่นประโยคแรกเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะมีฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เนี่ยใช่ไหมครับพรุ่งนี้นะ ก็เป็นก็เป็นการคาดการณ์ ใช่ไหม เหตุการณ์มันยังไม่ถึงนะพรุ่งนี้ใช่ไหมก็คาดการณ์ว่าฝนจะมีฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะตกหรือไม่ตกเราเราก็ไม่ทราบใช่ไหมก็เป็นเพียงแต่การคาดการณ์เท่านั้นเอง นะ อ้าวหรือ อ่าอีกประโยคหนึ่ง ซื้อหวยที่ไรไม่ถูกสักที ซื้อหวย แต่ละงวดแต่ละครั้งไม่เคยถูกเลยซื้อมากซื้อน้อยเลย อะไรก็ตามไม่เคยถูกเลย นี่ก็เป็นการบ่นหรือว่า ตัดพ้อตัวเอง นะซื้อหวยที่ไรไม่เคยถูกสักที นะ อ่ะอ่ะแต่ก็อยากซื้ออยากรวย ใช่ไหม อ่า อ่าหรืออีกประโยคหนึ่งนะ นี่ก็เป็นการคาดคะเนนะ คาดว่านักท่องเที่ยวแถบอันดามันลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแถบอันดามันก็หมายถึงแถบทะเลอันดามันมาตามจังหวัดต่างๆเช่นภูเก็ตพังงากระบี่นี่ อยู่แถวแถบอันดามัน นะ นักท่องเที่ยว อา อาจจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นการคาดคะเนนั่นเอง นะ สิ่งที่เราสนใจมากก็ตรงนี้นะ การแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมไทยกับทีมเวียดนามคาดว่า คาดว่านี่เนี่ยคำว่าคาดว่าเนี่ยก็หมายถึง เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นนะ นะคือเดาเอานั่นเอง คาดการณ์ล่วงหน้านะ คาดว่าทีมไทยจะชนะห้าต่อสอง เนี่ยนะครับ อาจจะแพ้ก็ได้ นะหรืออาจจะเสมอก็ได้ มันเป็นการคาดเดาเอาล่วงหน้านะ อ้าวทั้งหมดประโยค ต่างๆอันดังกล่าวนี้มันยังมีอีกมากมายนะครับ ก็ยกมาให้ดูเป็นตัวอย่าง ประโยคดังกล่าวข้างต้นเนี่ย เราเรียกว่าเป็นอะไรครับโรงเรียน นะ เป็นการคาดคะเนนั่นเองนะ นะ เป็นคำพูดที่เกี่ยวกับการคาดคะเนบ้างเป็นการทำนายล่วงหน้าบ้างนะ ทำนายโอกาสหรือความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์ ที่กล่าวถึงเหล่านี้ นะ เพราะมันยังไม่เกิดนะสิ่งเหล่านี้ยังไม่เกิดและเป็นการคาดคะเนการทำนาย นะ ก็คล้ายๆกับหมอดูหมอเดาอะไรพวกนี้นะเป็นการคาดคะเนล่วงหน้าการทำนาย นะ ทำนายถึงอะไรทำนายถึงเหตุการณ์ ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น นะ ในวันข้างหน้า นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าโอกาสหรือความเป็นไปได้นี่ครับเราเรียกว่าเป็นความน่าจะเป็น ของเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรือไม่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ถ้าเกิดขึ้นมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใด นะ ลักษณะเหล่านี้ก็ เรายังบอกได้แน่ชัดไหม ยังไม่แน่ชัดว่า มันเป็นจริงหรือไม่นะเป็นเป็นการคาดการณ์เท่านั้นเองนะครับ เราเนี่ยครับนักเรียน เรายังไม่สามารถบอกได้แน่ชัด ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่ จนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนดหรือถึงเวลาที่จริง นะ ถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็นะจนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้ นะ เราไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิด นะ หรือเกิดขึ้นมามันโอกาสที่จะเกิดมีมากหรือน้อยเพียงใด เช่นเราบอกว่า พรุ่งนี้ฝนจะตกนี่เราคาดการไว้ นะ โอกาสที่ฝนจะตกพรุ่งนี้ จะมีมากหรือน้อยนั้นนะ เราก็สามารถพยากรณ์หรืออาจจะคาดคะเนได้โดยใช้ตัวเลขในจำนวนหนึ่งซึ่งเราคำนวณได้จาก เรื่องการหาความน่าจะเป็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ฝนจะตกในพรุ่งนี้ นะก็สามารถบอกให้เราทราบได้จากตัวเลขเหล่านั้น ว่าพรุ่งนี้ฝนจะมีโอกาสตกมากหรือน้อยเพียงใดก็ดูที่ตัวเลขนะ ที่เกิด จาก ที่เราคำนวณในเรื่องความน่าจะเป็น นะครับ อ้าว ต่อไป จะอย่างไรก็ตามครับ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ย เราอาจหาจำนวนจำนวนหนึ่ง ที่บ่งบอกถึงโอกาสมากน้อย ที่จะเกิดแต่ละเหตุการณ์เหล่านั้น และ จำนวนหรือตัวเลขนั้นเราก็เรียกว่าเป็นอะไรครับนักเรียน เป็นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นั่นเอง นะ เรียกว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ นะ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นี้เราสามารถคำนวณออกมาเป็นตัวเลขนะ นะจำนวนจำนวนหนึ่งได้ เพื่อบอกให้เราทราบว่าโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่เราคาดการไว้นั้น มันจะมีมากน้อยเพียงใด นะ นี่วิธีการคำนวณหาความน่าจะเป็น ได้มาเป็นตัวเลขเหล่านี้เราก็มีวิธีการของมัน มีหลักการคำนวณ นะเราใช้อะไร นะ มาคำนวณหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่างๆที่เราสนใจนั้น นะครับ เท่าที่เราอ่านมาแล้วหลายๆสไลด์หลายๆประโยคเหล่านี้ ก็พอจะสรุปได้ยังว่าความน่าจะเป็นมันหมายถึงอะไร หาสรุปได้ยัง หา ถ้ายังก็ดูต่อไปอีกนิดหนึ่ง นะ การทราบความน่าจะเป็นของ เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ทำให้เราทราบว่า เหตุการณ์นั้นๆน่ะมันจะมีโอกาสเกิดขึ้น มากหรือน้อยเพียงใด หรือไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลย สิ่งนี้มีประโยชน์มาก นะ ทำให้เราสามารถตัดสินใจ ดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช่ไหม อันนี้ก็ ความน่าจะเป็นนี้ก็ มีประโยชน์เกี่ยวกับในชีวิตประจำวันของเรา เราจะดำเนินกิจกรรมอะไร หรือดำเนินการอะไรใดๆ นะถ้าเราทราบสิ่งที่เราจะทำนั้น ล่วงหน้าเสียก่อน มันจะเกิดหรือไม่เกิดหรือจริงไม่จริงก็ตามแต่ละว่า เราก็จะทราบ ล่วงหน้าไว้ได้เนี่ยมันก็มีประโยชน์ ทำให้เรา สามารถตัดสินใจว่าเราจะทำดีไหมกิจกรรมที่เราจะทำนี้ นะ หรือว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ยมันจะได้ผลเสียหรือผลดีมากน้อยเพียงใด นะ เช่นในวันนี้เราจะ มาโรงเรียน เราเห็น นะ เรากลัวฝนจะตกนะสมมตินะ เราก็ ถ้าเราทราบความน่าจะเป็นว่าวันนี้ฝนจะตกไหม ถ้าตกตกมากน้อยเพียงใด โอกาสที่ฝนจะตก นะเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใด ก็มีประโยชน์ทำให้เราเป็นไงครับ การเตรียมตัวมาโรงเรียนของเรานั้นจะต้องเตรียมอะไร จะต้องเตรียมเครื่องกันฝนมานะเสื้อกันฝนร่มอะไรเตรียมมา มันก็เป็นประโยชน์ แก่เรา ฝนตกแล้วก็ไม่เปียก นะ หรือหรือเราจะเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปภาคโน้นภาคนี้ เรารู้ล่วงหน้าว่าอ้าวเช่นเราจะไปภาคเหนือเนี่ย นะคือคือว่าตอนนี้ภาคเหนือ ภูมิอากาศเป็นอย่างไร นะโอกาสที่จะเกิดนาทีต่างๆมีมากน้อยเพียงใด เมื่อเรารู้ ความน่าจะเป็นของสิ่งเหล่านี้ นะ เราก็นำมาสามารถตัดสินใจได้ว่าเราจะเดินทางไปภาคเหนือดีหรือไม่ นะ หรือถ้าไปแล้วเอาไปไง นะ มันจะมีประโยชน์นะแก่ตัวเราเองมากน้อยแค่ไหน ก็นำไปตัดสินใจในการดำเนินการ หรือกิจกรรมของเราได้ นะ เพราะนั้นสิ่งต่างๆนะ เกี่ยวกับเรื่องความน่าจะเป็นนี้ในปัจจุบันนี้ นะเขานิยมเอาไปใช้นะเป็นประโยชน์มากนะครับ นั่นในเรื่องต่างๆนะ เอาต่อไปวันนี้ก็เป็นการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องความน่าจะเป็นไปเรื่อยๆนะยังไม่ถึง นะการคำนวณหรือสูตรเสิร์ชอะไรทั้งสิ้น นะดูกิจกรรมไปเรื่อยๆก่อน